ตะลุยสวนเกษตรน้องนิตย์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเตรียมดินกัน เตรียมดินเตรียมแปลงไว้สำหรับปลูกเกษตรผสมผสานนะคะ เราจะทำสวนผสมผสานกันหมดเลย อันนี้หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวอ้อยออกไปนะคะ เก็บเกี่ยวอ้อยไปจำนวน2ไร่นะคะ 2ไร่ วันนี้ก็เลยมาไถหน้าดิน ไถปรับดินนะคะ ไถหมักทิ้งไว้ว่าจะไถ2รอบนะคะ2รอบให้ดินละเอียดแล้วก็ค่อยยกร่องปลูกมะเขือพริก แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ซีกนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นแปลงผักที่กินใบขาย อย่างเช่นผักสลัดผักกาดหอม ผักกาดขาว ผักกาดขาวเบา ผักกาดขาวใหญ่ กวางตุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้ มะเขือเทศ มะเขือยาว หลายๆอย่างนะคะ ที่เรากำลังเพาะไว้นะคะ เราเตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมทั้งพวกปุ๋ยคอกนะคะ ขี้วัวก็เตรียมเรียบร้อยแล้วพร้อมที่เพาะผัก เพาะผักไว้รอแล้วนะคะ รอแค่ปรับดินให้เรียบร้อย